สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูเป็น TOYOTA SIENTA นะคะ 1.5V เกียร์ออโต้ปี 2018 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวขนาดกลางที่ราคา soft นะคะ แต่ภายในกว้างแล้วก็น่าใช้มากๆนะคะสำหรับเทคโนโลยีของเขาก็ทันสมัยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นตัว ประตูไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าสำหรับ TOYOTA SIENTA คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะคุณลูกค้าราคา 569,000 บาทนะคะเขาซื้อเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์เลยฟรีค่าจัดค่าโอนผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นิดๆเท่านั้นนะคะคันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะคะ เป็นสีเทานะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดประตูให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะคุณลูกค้าอันนี้มีจอกลางมาด้วยนะคะนี่ คันนี้นะคะสวยมากๆนะคะ เป็นจอ DVD นะคะ เป็น Air Auto นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับ ครอบครัวที่มี ผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ป่วยนะคะ หรือว่าเด็กนะคะคันนี้ก็คือตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะคะ ราคา 569,000 บาท ปี 2018 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ก็ติดต่อจั่นเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ